เพิ่มโอกาสเจออาวุธ 5% จริงหรือหลอกครับเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ได้อยากดูคลิปนี้จนจบนะครับผมจะบอกให้คำตอบคือไม่จริงครับหนีไป อะไรก็ได้อย่าเอาตัวนี้ คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยว่างั้นเถอะ สำหรับใครที่คิดว่า ไม่จริงหรือว่าอยากจะดู คลิปนี้ไปจนจบนะครับผมก็จะพลิกแผ่นดิน ไปเลยหาไปเลยว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าหรือว่าเนี่ยนั่นโน่นนี่นะครับคือ 5% เนี่ยมันน้อยมากว่างั้นเถอะ วันนี้ก็จะมี AirDrop ส่วนมากก็จะเป็น AirDrop แหละครับ แล้วก็จะมีสถานที่ต่างๆนะที่เราจะไปที่คิดว่าจะ มีอาวุธนะครับ คือถ้าเป็น ฟาร์มแล้วก็เป็นสถานที่ที่มัน เซตไว้แล้ว ว่าจะมีปืนกี่กระบอกนี่ไม่นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไป เปิดตรงนั้นเพราะว่า มันตั้งไว้แล้วอ่ะทุกคน คลิปนี้ก็อยากจะ เล่าอะไรหน่อยแล้วกันนะ โอเค ในช่วงแรกๆนะ ในช่วงแรกๆที่ผม ได้บัฟตัวนี้อ่ะแล้วก็เป็นช่วงเริ่มต้นเลยต้นเกมตอนนั้นอ่ะ ขอบอกเลยว่าเอาตัวนี้แล้วก็มุดเข้าป่าไป มันก็จะเจอบ้างกระบอกสองกระบอกว้าวอะไรประมาณนี้คือในช่วงแรกๆก็รู้สึกว่าถ้าไปหาปืนตามป่านี่มันมีนะ คือมันมีเว้ยหรือว่าบัฟนี้เราอาจจะต้องใช้กับ ป่าเขา ไม่รู้สิครับ คือได้บัฟนี้แล้วก็มุดเข้าป่าไปเลย แต่บางทีนะครับถ้ามันได้ไม่เยอะนี่อาจจะไม่คุ้มค่าแรงเหนื่อยอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ก็มันก็ ราคามันแตกต่างกันเลยนะ คือถ้าได้ปืนกระบอกนี่ปืนหนึ่งกระบอกสองกระบอกก็ถือว่าโชคดีอะไรประมาณนี้ก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ จะว่าไปผมน่าจะไปลองเปิดตัวนี้ดูนะเนี่ยกล่อง วัตถุอันตรายนี่นะครับเผื่อว่าเปิดแล้วมันมีโอกาสเจอปืนมากกว่าอะไรประมาณนี้ แต่เท่าที่เล่นๆมานะครับกล่อง AirDrop เนี่ย เหมือนว่าโอกาสมันจะ เหมือนเดิม โมเตลนี่ก็รู้สึกว่าผม คิดว่ามันน่าจะมีนะ เพราะว่าเคยมาเปิดเจอแล้วก็ได้อยู่ครับ เผื่อว่าอันนี้ช่วยเพิ่มโอกาสไปได้ ตอนที่อัดคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบอกว่า กินเบอร์รี่นั้นไปเบอร์รี่เพิ่มโอกาสได้รับปืนนะครับไป2ครั้งเลย ก็ถือว่า2ชั่วโมงครับ นานพอสมควรแหละครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ กับ AirDrop นี่ แต่ก็ยังไม่ได้เจอของดีเลยนะ ยังไม่เจอปืนเลยครับ หรือว่าตัวนี้มันจะเจอของอย่างอื่นที่มันดีๆวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เจอเลย บางทีผมก็คิดอยู่นะว่าเสียดาย ไม่น่าเลย ไม่ลองไม่รู้ครับ คือแต่ก่อนเนี่ยโอกาสมันน้อยไง แต่ว่าเราเป็นมือใหม่มันมีโอกาสเจอปืนได้ค่อนข้างเยอะ ผมไม่รู้เหมือนกันผมไปแล้วก็มีโอกาสเจอครับ เยอะอยู่ แต่ทุกวันนี้ไปป่านี่แทบจะไม่เจอเลยครับ พวกปืนอะไรพวกนี้ และในช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ เราจะไปกันที่ สถานีตำรวจ เพื่อไปเปิดกล่องกิ๊กก๊อกนั่นนะครับ เผื่อว่ามีโอกาสได้ ปืน มากกว่าอาวุธมีดนะครับ หรือว่าเอาพวกเป็นอาวุธพวกฟันอะไรพวกทุบอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบอกว่าไม่มีอะไรครับ แต่พรุ่งนี้มีแน่ บอกเลย เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับ รู้สึกว่ามีอีเวนต์ พัสดุด่วนนะครับ จะต้องส่งด่วนแล้วสินะ โอ้ ผมคิดว่าไม่น่าจะเหมาะกับมือใหม่มากนะ เพราะว่า ถ้าส่งของนี่เราต้องมีของไปส่ง เอาอะไรไปส่งดีอะ ผมว่าไม่น้ำมันก็ของที่บ้านนะ นี่ เอาไปเลย สุ่มไปเลย ถ้าสีฟ้านี่ผมรู้เลยแหละว่าได้100% สีฟ้า ไม่ โอ้ไม่ หนีไปเอาอันอื่นครับ <laughs> อย่างนั้นเลยอ่ะ อันนี้ผมแค่พูดเล่นๆนะครับ ถ้าใครอยากเอาก็แล้วแต่เลยสำหรับผมนี่ ครั้งเดียวพอ ผมคิดว่าเขาน่าจะปรับให้มันกลายเป็น 25% นะ ไม่งั้นก็ 15% ก็ได้ 25% นี่มันอาจจะเยอะเกินไป มันอาจจะดอกพรวดพลาดพรวดพลาดก็ 15% ก็ได้ แต่ 5% นี่มันน้อยเกินอะว่างั้นเถอะ นี่ผมจำได้เลยว่าไปหลอมเอา ไม่ได้ไปรีไซเคิลเอาเหล็กกล้า อันนั้นก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะ แต่ก็ยังมีโอกาสได้อยู่ ผมเอาชิ้นส่วนป้อมปืนนี่แหละครับไปใส่ อันนั้นก็เกือบ 20% เป็น 18% นะครับ เอาไปใส่ ก็ได้มาเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่อันนี้มันหนักกว่าเว้ยท่านผู้ชม คือมันไม่ได้อะไรเลย <laughs> ผมบ่นทั้งคลิปเลย คลิ <laughs> ปนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือมันสุดจริง และชั้นอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ชั้นล่างแล้วก็ชั้นกลางที่มียักษ์เยอะๆ ผมไปเปิดมาหมดแล้ว ไม่มีปืนสักกระบอกครับ คือถ้าจะมีปืนก็ไม่เกี่ยวกับบัฟนี้ 5% นี่หนีไป <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย